สวัสดีครับ วันนี้สอนนักเรียนครบกำหนดเจ็ดวันแล้วนะครับ ก็อยากจะขออนุญาตฟังความคิดเห็นของนักเรียนที่มาเรียนว่าได้รับผลลัพธ์เป็นอย่างไรบ้าง ชื่ออะไรนะบอกได้ไหม
ชื่อย่าค่ะ มาจากอังกฤษค่ะ เพราะว่ามาที่นี่ก็ตั้งใจที่จะมาเรียนซอยเทคนิคขั้นสูงค่ะ เพราะว่าติดตามอาจารย์มานานมาก ตั้งแต่ยังไม่ได้เป็นช่าง
เป็นสิบปีได้ไหมครับ
เป็นสิบปีใช่ค่ะ เพราะติดตามผลงานอาจารย์ก็ชอบในเทคนิคที่ที่ในการเล่นกรรไกรซึ่งเราไม่เคยเห็นเราเป็นช่างอยู่ต่างประเทศ เราก็ไม่ค่อยเห็นช่างที่เขาทำกันนะคะก็ก็สนใจ ตอนนี้ก็ happy มากเราได้เทคนิคที่เราอยากได้ในการเล่นกรรไกรท่ายืนบุคลิกก็คือว่าที่สุดค่ะ ชอบมาก
แล้วทรงผมเป็นอย่างไรบ้างครับ
ชอบมากค่ะ ทรงผมก็คือว่าเทคนิคในการใช้ปกติก่อนหน้านั้น เราคิดว่ากรรไกรซอยมันสำคัญมาก แต่พอเรา
เดี๋ยวขอโทษนะขอโทษนะกรรไกรซอยหมายถึงกรรไกรฟัน
ใช่ฟันปลาที่บอกใช้ซอย ตอนนั้นเราใช้พอเรามาได้เทคนิคอาจารย์ คือเราลืมไปเลยกรรไกรฟันปลาที่สำหรับซอยผม
ให้บาง
แต่นี้ใช่พอเรามาได้เทคนิคอาจารย์ คือเราลืมไปเลย ตรงนั้นมันเป็นเทคนิคที่มันต้องมาลองเองอะค่ะ เพราะว่ามันดีมากที่ทำแล้วผมออกมาได้นุ่มได้มีความเป็นธรรมชาติมันดู natural มากๆค่ะ
ความแตกต่างระหว่างสองเทคนิคการตัดนะครับ หนึ่งรูปแบบการใช้กรรไกรฟันปลามาสับเนี่ย ซึ่งมันก็มีผลดีและผลเสียนะครับ ตอนนี้พูดถึงว่าความเป็นมาของการใช้กรรไกรฟันตัดผมเนี่ยมันมีมานานมากแล้วเอาพูดง่ายๆว่าเป็นเทคนิคโบราณละ แล้วก็เป็นวิธีการทำที่ง่าย กรรไกรฟันมีไว้แก้ปัญหาตรงที่เวลาตัดผมแล้วเป็นชั้นเป็นขั้นเป็นก้อนผมที่หนา เป็นวิธีการตัดที่ง่ายสับสับสับผมก็บางแล้วแต่มันมีข้อเสียตามมาหลังจากที่ใช้กรรไกรฟันตัดแล้วเนี่ย ประมาณสักเจ็ดวันสิบวันเนี่ยเมื่อผมเริ่มยาวมันจะฝอยๆยิ่งถ้ากรรไกรฟันไม่คมนะมันจะหยิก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  นะฮะมันจะไม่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 ธรรมชาติ แล้วก็เป็นวิธีการทำที่ง่ายและมีมานมนานแล้วหากช่างที่ยัง นิยมใช้ก็ใช้ไปไม่ได้ผิดนะฮะเพียงแต่ว่ามันอาจจะดูล้าหลังไม่ทันสมัย ส่วนเทคนิคการใช้กรรไกรตัดสมัยใหม่ เช่น Dip Cutting Point Cutting Effect Cut Slicing Cut Rolling Cut เหล่านี้หรือ Freehand เนี่ยสามารถบังคับได้ไม่เหมือนกรรไกรฟันเนี่ยบังคับไม่ได้เพราะมันตัดปุ๊บมันเป็นแนวตัดก็ตัดไปเลยใช่ไหมฮะแต่ถ้าเป็นเทคนิคกรรไกรปกติเนี่ยเราสามารถจะเข้าลึกไม่ลึกเอียงกรรไกรกี่องศาอะไรเนี่ยสามารถทำได้หมด จึงมีความแตกต่างตรงที่ว่าออกมาจะธรรมชาติกว่า ยิ่งนานไปห้าวันสิบวันสิบสี่วันผมยิ่งสวยยิ่งผิวยิ่งซอฟต์ แต่ใหม่ๆจะสวยผิวสู้กรรไกรฟันไม่ได้นะ แต่ต่อไปเนี่ยลูกค้าจะรู้สึกจัดทรงง่าย นี่คือความแตกต่างระหว่างสองรูปแบบ ขอถามนิดนึงพอมาเรียนแล้วได้สมหวังดังที่เราคิดเอาไว้ไหมครับ
ค่ะก็เราชอบมากคือเราประทับใจมากในการที่เทคนิคในการซอยขั้นสูงโดยที่ไม่ใช้กรรไกรฟันปลามันมีเทคนิคการตัดนี่หลายรูปแบบมันดีมากค่ะมีความเป็นธรรมชาติมากก็คือชอบตรงนี้มากคือกลับไปเนี้ยคงฟันกรรไกรฟันปลาก็คง
ใช้น้อยลง
ลืม ลืมไปเลย <laughs> เพราะว่าเราได้เทคนิคขั้นสูงแล้วรู้สึกว่าเราไม่ผิดเลยที่เรามาเรียนที่นี่คือค่าใช้จ่ายอาจจะแพงหน่อยแต่คุ้มค่ะเกินคุ้มจริงๆค่ะเพราะว่า เทคนิคที่อาจารย์ให้มาคืออาจารย์นี่คืออาจารย์จริงนะคะไม่กักเพราะว่าเราเป็นคนหนึ่งที่ผ่านอาจารย์มาเยอะมากคือแต่ละเทคนิคทุกที่ที่เราเรียนมาไม่ว่าจะเป็นอาจารย์คนไทยต่างประเทศที่เราไปฝึกมาก็คือว่าทุกคนจะมีเทคนิคของตัวเองแต่ว่าเรามาเรียนที่นี่มันเป็นเทคนิคการซอยผมผู้หญิงขั้นสูงอะค่ะก็คือเทคนิคซึ่งเราก็ไม่เคยเจอแต่ซึ่งก่อนหน้านั้นเราติดตามอาจารย์มานานแต่แบบเอ๊ะมันยังไงเราจะไปไหมแต่พอมาถึงจุดหนึ่งเวลาได้จังหวะทุกอย่างเราโทรมาก็คือเราได้ก็คือ เราเราสมปรารถนาที่เราอยากได้มากค่ะ
พอตัดสินใจจะมาเรียนแล้วเนี่ยสถานที่เรียนของครูเนี่ยมีอยู่สองที่นะครับที่จังหวัดนนทบุรีปากเกร็ดหนึ่งที่แล้วก็ที่จังหวัดกาญจนบุรีหนึ่งที่นะครับซึ่งจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยอยู่ในตัวเมืองเลยนะครับสาขากาญจนบุรีเนี่ยอยู่ในโรงแรมผึ้งหวานรีสอร์ทแอนด์สปาเขตอำเภอเมืองใกล้กับสะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับไม่ได้อยู่ในป่าในเขาห่างไกลเหมือนกับผึ้งหวานที่ไทรโยคนะครับคนละสาขาแล้วก็สถานที่นี้อยู่สุขสบายปลอดภัยปลอดภัยไหมครับ
ที่บ้านอาจารย์จะมีห้องพักให้นะคะก็คือนี่มาอยู่กับอาจารย์แล้วก็ ที่เรียนก็อยู่ติดกันอะไรเงี้ยคือบ้านปลอดภัยมากนอนหลับมีแอร์ให้คือสบายค่ะคือ ไม่ไม่ห่วงเลยเพราะว่านี่มาคนเดียวก็สบายจริงๆค่ะ
ครับในนี้ปลอดภัยครับไม่เคยมีโจรขโมยเลยนะครับยี่สิบปีที่อยู่มาเนี่ยไม่เคยมีโจรขโมยเข้ามาไม่เคยมีเหตุการณ์อะไรนะครับเพราะว่าอยู่ในส่วนเดียวกันกับโรงแรมผึ้งหวานเลย เพราะฉะนั้นจะปลอดภัยนะครับแล้วก็มียังไม่ได้ลงไปเดินเล่นชายน้ำสวยงามมีสระว่ายน้ำใหญ่สะอาดเล่นน้ำได้ นะครับมีนะยังไม่ได้เดินลงไปเดี๋ยววันนี้จะพาไปเที่ยวนู้นก่อนริมแม่น้ำอีกด้านหนึ่งอยู่ในอำเภอเมืองใกล้ๆสะพานเนี้ยนะครับ ต้องขอบคุณคุณยาย่านะครับวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายเราก็จะให้เต็มที่เออลืมถามไปว่าจะใบรับรองไหม อาจารย์มีให้ นะครับมีไว้ให้เดี๋ยวอาจารย์จะได้ลงชื่อลงวันที่ที่มาเรียนให้เนาะ โอเคเดี๋ยววันนี้เราจะเรียนกันต่อ นะครับ